วิธีวาดหุ่นยนต์ บอกตามตรงก็ไม่รู้ มันเริ่มจากพอถึงม.ปั๊บอาจารย์ก็สอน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 แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเออเอางานนี้ไปทำดูนะ ซึ่งถามว่ากูทำเป็นไหม ก็ไม่
และแน่นอนก็ต้องไปหาเพื่อนรัก Pinterest เช่นเคย ผมก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้เจอกับรูปนี้ แล้วก็รูปนี้ ซึ่งผมว่าก๊อปแม่งเลยดีกว่า เริ่มมาด้วยการร่างเส้นนะครับ ไม่ต้องเนียนมากก็ได้ ต่อไปลงสีพื้นนะครับ และสีที่ผมใช้กับงานเนี้ยก็อิงมาจากรูปนี้นะครับ ซึ่งก็คือสีเงินเข้ม สีทอง แล้วก็สีฟ้าอ่อนครับผม ต่อไปผมใช้บัตรฟุ้งนะครับ เลือกสีขาวแล้วก็ระบายในส่วนที่ผมอยากให้เจ้าตัวแขนข้างนี้มันเปล่งแสงออกมานะครับผม วิธีทำให้ไฟสว่างของผมคือการที่ผม Copy เส้นสีขาวเมื่อกี้ออกมานะครับ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า หลังจากนั้นผมก็ใส่เบลอให้มัน ถ้ายังรู้สึกว่ามันฟุ้งไม่พอ ผมก็จะ Copy Paste ซ้ำจนกว่ามันจะพอใจครับ ต่อมาผมก็ใช้เส้นสีทองนะครับ เพื่อไกด์ว่าส่วนไหนบ้างที่ผมจะลงสีทองให้กับแขนข้างนี้ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเลือก brush ที่เป็นตัว Metal นะครับมาลงก็คือตัว Easy Metal Coloring ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นตัว Metal หก นะครับในการลง หลังจากนั้นนะครับผมก็กดคุมทุกอย่างครับ และใช้ Gradient Map นะครับ ใช้ Gradient Set ตัวนี้ครับ Metal Gradient Map ตัวนี้เลย ต่อไปผมกด Ctrl U นะครับ เอาความอิ่มตัวลงหน่อย หลังจากนั้นผมทำสีเงินโดยการทำไกด์ไว้ก่อนครับ เหมือนตอนทำสีทอง หลังจากนั้นครับใช้บัตรเดิมเลยครับ ปาดปาด หลังจากนั้นก็ใช้ Gradient Map เหมือนเดิมเลยครับ ผมใช้สีน้ำเงินเข้มนะครับ ในการลงเงาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเด่นชัดขึ้น หลังจากนั้นผมใช้สีขาวนะครับ ตั้งเป็น Glow Dodge แล้วก็ใช้เป็น brush spray นะครับ เพ้นในตามจุดที่แสงตกกระทบครับผม แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขออภัยกับเสียงแหบๆด้วยพอดีไม่สบาย ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน TikTok ก็กดหัวใจ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวถ้ามีงานมหาลัยหน้ามาอีก ผมก็จะทำคลิปอีก แต่เสียงน่าจะไม่ใช่อย่างนี้แหละ เจ็บคอมากตอนนี้ ตีสามแล้ว นอนดีกว่า บ๊ายบายครับ เกือบลืมไปเลย ผมขอฝาก Webtoon ของผมหน่อยนะครับ ชื่อเรื่องว่าสายสัมพันธ์ลับณคาเฟ่หนังสือ ถึงแม้นานๆจะมาตอนหนึ่งทีก็เถอะ งานมันเยอะจริง ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับผม